สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ภารกิจตามเคยนะครับผม มาเลาะเบิ่งเห็ดจักหน่อยนะครับ มันกำลังออกเขาเจ้าว่า ครับ มาฮอดก็พ้อควายลิงเล่นเห็ดนะครับ <laughs> ทางสันแม่นบ่เห็นนะครับ ทีนี้พอมาเปิดเบิ่งดู นี่ครับ มันเป็นแบบนี้เห็ดปวก ลองเคลียร์เบิ่ง นี่ครับ กำลังเกิดเลย ครับ มันเคลียร์ไป มันไปหนาเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวผมสิลองเคลียร์มันอีกก่อนเด้อ เห็ดปวกแดง สวัสดีครับ อ้อมมาฝั่งนี้นะครับ พ้ออีกนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว แต่ นี่ครับ ชัดเจน เดี๋ยวผมสิเคลียร์เบิ่งอีกนะครับ คิดว่าน่าจะมีอยู่อ้อมๆ โพน พุ้น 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 อยู่พุ้นก็มี เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ ครับ คนมาเรื่อยๆ แฮ่งเคลียร์ไปหนาแฮ่งเห็นนะครับเนี่ย นี่แบบนี้ นี่นะครับ ยังน้อยอยู่นะครับ เคลียร์ไปเห็นเรื่อยๆ นะครับ เป็นเห็ดปวก มันหัวแต่ออก สวัสดีครับ เริ่มเข้าป่ามานะครับ ก็ได้หมู่หนึ่งนะครับ เห็ดปวก ครับ อันนี้ว่าจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวกำลังย่างต่ออีกนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆ นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ้ออีกนะครับผม พ้ออีกหลายเติบ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่ครับ ผมทั้งในใบไม้ก็มีนะครับ อันนี้ผมก้นเอาแล้วจ้ะ ผมข้างคอนเห็นบ่ครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์หาอีกนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ บานแล้วนะครับ เฮ้ย บาน พุ้นอะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว
ก็ได้
พ้อ ฮะ พ้ออีกแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวก พี่น้อง พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก ครับ มาเรื่อยๆ จนตกใจนะครับ บางเพิ่นผู้มาหาเห็ดซอย สวัสดีครับ มื้อนี้มันสิมีดอกเฒ่าจักหน่อยนะครับ ก็เลยเอาแว่มาไว้ก่อน เดี๋ยวไปอีกนะครับผม เดี๋ยวถ่ายลงอีกให้เบิ่งเด้อครับผม